Mission to The Moon Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆ และสะดวกกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มาชวนคุยเรื่องที่ เอ่อเรียกว่าไม่เกี่ยวกับธุรกิจนะฮะไม่เกี่ยวกับเรื่องโควิดบ้างนะครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเชิงความคิด จริงๆจะมีอารมณ์แบบ self help นิดนิด self self help นิดหน่อยนะฮะ ในวันนี้แต่ว่า ผมไปเจอบทความนี้มาใน Medium นะฮะ แล้วก็เป็นบทความแนะนำเลยล่ะ ของ Medium นะฮะคนเขียนชื่อว่า Brianna West นะฮะ ชื่อบทความนี้ชื่อ Seven Thoughts Pattern Holding You Back from the Life You Want นะฮะก็คือรูปแบบความคิด เจ็ด แบบที่อาจจะฉุดรั้งคุณไว้จากชีวิตที่คุณต้องการนะฮะผมพบว่ามันน่าสนใจดีในในในแง่มุมที่ว่า มัน นอกจากมันจะสอดคล้องกับสถานการณ์ตอนนี้ จริงๆมันก็เป็นสอดคล้องกับสถานการณ์ในทุกตอนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นเรื่องพวกนี้ชัดขึ้นนะครับเพราะอย่างที่ผม ได้พยายาม พูดมาในพอดแคสต์บ่อยๆ ว่า โควิดเนี่ยจริงๆแล้วผมว่ามันทำให้เราจัด priority ชีวิตใหม่จริงๆนะฮะ ไม่ใช่แค่ priority ของของข้างนอกนะเป็น priority ของ ข้างในด้วยนะครับแล้วก็เรื่องนี้แหละผมคิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า only so much good can come from my life because it's balanced out by the bad นะฮะ คือตั้งแต่เราเด็กๆมาเนี่ยเราก็จะค่อนข้างรู้สึกว่าชีวิตมันเป็นของที่ค่อนข้างยากนะครับนี่ต้องต้องต้องยอมรับจริงๆว่าภาพส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าเออชีวิตเนี่ยมันเป็น โดยโดยเนื้อแท้มันมีความลำบากอยู่นะฮะซึ่งก็ก็ก็มีส่วนจริงก็มีส่วนจริงนะครับเอ่อแต่ว่า ถ้าเกิดว่าความคิดเนี่ยมันฝังลึกจนเกินไปเนี่ยบางครั้งเราเอาเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยมาเป็นเหมือนกับ มา define ตัวเราอะมา มาสร้างตัวเราขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเคยมีเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเราสักสองครั้งเกิดขึ้นนะครับ อาจจะเลิกกับแฟนที่รักมากนะฮะ แล้วเขาก็บอกอะไรบางอย่างกับเรา ว่าเราเป็นคนที่ไม่ดียังไงสมมตินะครับชี้จุดบอดอันหนึ่งของเราออกมาเนี่ยแล้วไอ้จุดบอดเนี้ยก็ติดอยู่กับเรามาตลอด เราเอามันออกจากใจไม่ได้เลย ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่หนึ่งหนึ่งความเห็นจากหนึ่งคน นะครับไม่ได้หมายความว่ามันไม่จริงนะฮะ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ define หรือว่ามันเป็นนิยามชีวิตของเราทั้งหมด หลายคนทำแบบนั้นนะฮะ เมื่อเรื่องดีๆเข้ามา ในชีวิต ก็จะรู้สึกว่ามันคงอยู่ไม่นานหรอก เพราะว่าฉันมีจุดบอดหรือว่าชีวิตโดยรวมๆเนี่ยมัน มันต้องแย่นะฮะ ซึ่งจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยฟังดูเหมือนไม่น่าเป็นไปได้เลยนะที่เราจะบอกตัวเองว่าเราไม่ได้รับไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆในชีวิตเดี๋ยวมันก็ต้องแย่อีกแบบนี้แต่มันเป็นไปได้จริงๆนะครับเพราะว่า เราจะค้นพบว่าหลายครั้งเนี่ยเรามีความเมตตากับผู้อื่นเยอะมากเลยนะฮะ แต่เราไม่ค่อยเมตตากับตัวเองเท่าไหร่เรามักจะ ลงโทษตัวเองเยอะเวลา เวลาเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นทั้งนั้นที่บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เราทำด้วยซ้ำนะมันเป็นแค่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง อันนี้เองที่ทำให้เราอาจจะ คือภาพเรากับโลกมันเลย แม้ว่าเราจะมีความสุขแบบหนึ่งเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องแย่ๆตามมาแน่เลยนะครับทั้งในทั้งทั้งที่ความจริงมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้มันมีชีวิตคนที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีแย่มาบ้างแต่ว่ามันเป็นเส้นกราฟถ้าเกิดเรียกว่าเป็น trend line คือ trend line เป็นบวกนะฮะก็มีเยอะแยะนะฮะนี่ก็เป็นอันที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะฮะ I can only earn a life I love by doing things I hate พูดง่ายๆคือเราจะ มีชีวิตอยู่ สมมติว่าเราคนชอบท่องเที่ยวเนี่ยฉันจะไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตอิสระอ่านหนังสือเสาร์อาทิตย์ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อฉันทำงานที่ฉันไม่ชอบนะฮะคนจำนวนมากก็อยู่ในโมเมนต์แบบนี้นะฮะว่า โอเค เอ่อ วิธีเดียวที่จะทำให้เรา มี เงินหรือมีรายได้หรือมีอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไปใช้ชีวิตที่เราอยากได้เนี่ยคือการทำที่เราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำนะฮะในนี้ก็เขียนไว้ เอ่อผมผมผมคิดว่ามันมันเป็นนิยามของข้อนี้ที่ดีมาก เอ่อ if I เขาบอกว่าคนจำนวนมากเนี่ยคิดว่า if I want more time and freedom I need to endure the stress and suffering of the work I don't like ถ้าเราอยากมีชีวิตที่มีอิสระมากขึ้น มีเวลามากขึ้นเราต้องยอมทำงานที่เราเกลียดและเราไม่ชอบนะฮะ ถามว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นไหมผมคิดว่าอย่างนี้แล้วกันนะคืออันนี้ผมอันนี้เขาไม่ได้เขียนในนี้นะแต่ผมคิดเองในบางช่วงของชีวิตอาจจะต้องเป็นครับเพราะว่าบางช่วงของชีวิตเนี่ยเราไม่มีทางเลือกมาก แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิต นะครับคือ มัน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 มีแหละช่วงที่เป็นแบบนั้นนะนะผมเชื่อว่าทุกคนไม่ทุกคนเออบางคนก็โชคดีบางคนนี่ทำงานแรกก็รัก หรืออาจจะทำมาตั้งแต่สมัยยังเรียนรู้สึกว่าเอ้ยนี่คืองานของฉันแล้วก็มีความสุขกับงานอยู่ตลอดนะครับไม่ใช่ว่างานมันจะ smooth ตลอดมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าโดยรวมๆแล้วมันถือว่าเป็นเป็นงานที่เขาทำแล้วเขาเขาทำแล้วเขามีความสุขแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเจอแบบนั้นผมเองก็ไม่ได้เจอแบบนั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปตลอดชีวิตและไม่จำเป็นจะต้องเป็นกับทุกอย่างด้วยนะครับอย่างงานบางอย่างเนี่ย ผมก็รู้มันจำเป็นมันต้องทำนะผมไม่ชอบอาจจะถึงขั้น suffer นิดหน่อยด้วยซ้ำแต่ว่าเราก็มีงานอื่นที่ที่มัน มาช่วย balance กันออกไปก็มีเหมือนกัน นะฮะก็ผมว่าก็เป็นมุมมองที่ที่ที่ดีนะคือเราสามารถที่จะมีชีวิต ที่ดีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำงานที่ไม่ชอบก็ได้หรือหรือไม่ต้องทำงานที่ไม่ชอบทั้งหมดก็ได้นะครับแต่อย่างที่บอก มัน อาจจะไม่ใช่ตลอดเวลาจะต้องมีบ้างเป็นบางช่วงนะฮะข้อที่สาม I am responsible for any problem in my proximity นะฮะพูดง่ายๆคือปัญหาก็ตามที่อยู่รอบตัวเราทุกอย่างทุกอย่างเลยจริงๆเนี่ยฉันเป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดนะฮะความคิดนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดที่ค่อนข้างอันตรายนิดหนึ่งนะครับ ต้องเราต้องยอมรับก่อนว่าการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดี และควรทำมันคือสิ่งที่ดำรงให้มนุษย์อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยซ้ำถ้าจะว่ากันไปอย่างนั้นจริงๆแต่เราไม่สามารถแก้ทุกปัญหาที่เราเห็นได้ นะครับเราไม่สามารถแก้ทุกปัญหาที่เราเห็นได้จะว่าไปไม่มีใครแก้ทุกปัญหาที่ตัวเองเห็นได้ นะฮะ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คือ เราต้องแบ่ง ปัญหาที่เป็นความรับผิดชอบของเรา หรืออยู่ในขอบข่ายที่น่าจะเป็นความรับผิดชอบของเราได้นะครับผมยกตัวอย่างนะฮะปัญหาที่เป็นความรับผิดชอบของเราเลยแน่นอนเรื่องออฟฟิศเรื่องคนที่คุณดูแลอยู่ต่างๆนานาเหล่านี้พวกนี้เป็นความรับผิดชอบของเราแน่ๆแต่มันไอของที่อยู่ในขอบข่ายที่ไกลไปได้อีกนิดหนึ่งก็คือคนที่อยู่รอบข้างเรานะฮะที่เราสามารถช่วยได้โดยตัวเราไม่เดือดร้อนแล้วเราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยอันเนี้ยก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่อยู่ในขอบเขตที่เราจะช่วยกันทำได้ นะฮะแต่มันจะมีปัญหาบางอย่างที่ที่ที่ เราทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับเราจะทำอะไรไม่ได้จริงๆนะฮะเอ่ออย่างเช่นตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราอย่างเราในฐานะเราในที่นี้เป็นหมายถึงว่ามองจากมุมของผมนะฮะซึ่งบางคนอาจจะทำได้บางคนอาจจะไม่ได้เช่น ผมไม่สามารถช่วยอะไรเรื่องที่เขาให้ทำวัคซีนเร็วขึ้นได้ตอนนี้คือผมนึกไม่ออกจริงผมช่วยได้ไงเพราะฉะนั้นถ้าเรา พยายามที่จะแก้ปัญหาทุกเรื่อง โดยที่ไม่สามารถแยกได้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เราเกี่ยวข้องและช่วยได้กับปัญหาที่เราช่วยไม่ได้เนี่ยเราจะเหนื่อยมากนะฮะผม ผมชอบประโยคสุดท้ายของของบทนี้ที่เอ่อของของของหน้านี้เขาเขียนว่า เอ่อ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะฮะ uh, you spend your entire life struggling with problems you can't solve นะฮะ because they aren't really yours ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถแบ่งแยกได้เนี่ยคุณก็จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยกับการพยายามแก้ปัญหาหรือว่าการ ทุกข์ทรมานกับการแก้ปัญหาเนี่ยนะครับที่คุณแก้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาของคุณตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว นะอันนี้ก็คือข้อที่สามนะครับ ข้อที่สี่ I cannot ask for any abundant life in a world filled with so much suffering ข้อนี้น่าจะจริงมากๆเลยในช่วงนี้ถ้าเกิดใครมีความรู้สึกนี้นะครับว่าฉันไม่สามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้หรอกเพราะว่าโลกนี้มันเต็มไปด้วยความเศร้า นะฮะ เอ่อถามว่าเอ่อถ้าคิดแบบนี้แล้วมันเป็นยังไง คือเราเศร้าเพิ่ม เพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นมา จะว่าไปแล้วทางสิ่งที่ตรงกันข้ามต่างหาก คือ คือสิ่งที่ควรจะทำถ้าเรามีความสุขจริงๆบางทีความสุขของเรานี่แหละครับมันจะไปช่วยเพิ่มความสุขให้คนอื่น แล้วเราไปลดความเศร้าให้คนอื่นด้วยซ้ำเวลาเรามีความสุขเราอยากช่วยเหลือคนอื่น คนอื่นก็จะมีความเศร้าน้อยลง เพราะฉะนั้นการที่รู้สึกว่าฉันไม่สมควรที่จะได้รับความสุขไม่ไม่ deserve happiness เนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ดีไม่ healthy กับกับจิตใจของเราสักเท่าไหร่ ข้อที่ห้า relationships are hard and they are designed to be that way ข้อนี้เนี่ย เขาก็ point มาเลยว่าไม่ฮะความสัมพันธ์ไม่ไม่ได้ถูกดีไซน์ออกมาให้มันยากนะครับ เอ่อจริงๆจะว่าไปเนี่ย ความสัมพันธ์ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวเรานะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นจุดที่สำคัญที่สุดในเรื่องของ growth and development ก็คือเรื่องของ การพัฒนาสภาพจิตใจของเราเลยนะฮะ relationship อะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่เป็นบวกในชีวิตคุณพูดง่ายๆคือมีแล้วดีกว่าไม่มี ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ เอ่อ บางทีคุณอยู่ในอาจจะอยู่ใน relationship ที่ผิด relationship ที่ดีมีเยอะไม่จำเป็นจะต้องเป็น suffer เสมอไปนะครับดังนั้นก็ ก็เป็นมุมมองที่ผมคิดว่าจริงมากนะฮะเราไม่จำเป็นจะต้องทนอยู่ใน relationship เพราะเราคิดว่า relationship ไหนๆมันก็แย่เหมือนกันหมด นะฮะ ข้อที่หก I must be successful to be happy I must be beautiful to be loved ฉันต้องรวยก่อน นะถึงจะมีความสุขหรือว่าประสบความสำเร็จก่อน ฉันต้อง beautiful ในอันนี้ก็คือหล่อสวยนะฮะถึงจะมีคนชอบในความเป็นจริงเนี่ย จริงอยู่ว่า เออเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคนที่หน้าตาดีมีโอกาสในชีวิตมากกว่าจริงๆนะฮะในบางกรณีในบางกรณีต้องบอกแบบนี้นะครับ เอ่อไม่ไม่เสมอไปนะไม่เสมอไปแต่ในบางกรณีมีนะครับแล้วก็เงินเป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตแน่นอนไม่งั้นเราคงไม่มีปัญหากับเรื่องของเศรษฐกิจกับโควิดอะไรที่เป็นปัญหาระดับโลกขนาดนั้นแต่ การที่เราจะรอว่าวันหนึ่งฉันจะต้องมีเงินเท่านี้ก่อนฉันถึงจะมีความสุข หรือฉันจะต้องสวยหล่อผอมก่อนฉันถึงจะมีความสุขเนี่ย ก็เป็นชุดความคิดที่ทำให้เราไม่มีความสุขเลยแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเราเราเราไม่สามารถอยู่กับสิ่งที่พูดง่ายๆคือเราไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นณวันนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย เราเราจะเอาความรักหรือว่าความรักหรือความยอมรับของคนรอบข้างเนี่ยไปผูกความสำเร็จทันทีที่เราล้มเหลวเราจะรู้สึกว่าคนจะไม่รักเรา นะฮะ ซึ่ง หรือหรือทันทีที่เราอ้วนขึ้นนิดนึงเรารู้สึกว่าคนจะไม่รักเราซึ่ง ก็ ผมว่าก็ก็มันก็ไม่ healthy อีกนั่นแหละนะฮะ จริงๆการยอมรับตัวเองว่าเออฉันก็เป็นแบบนี้แหละเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะของความสุขที่แท้จริงและหลายครั้งมันนำไปซึ่งสิ่งดีๆด้วยนะครับ เอ่อ ผมเคยฟังพอดแคสต์ของอาจารย์นพดลตอนนึงผมชอบมากเลยอาจารย์นพดลตอนนี้ผอมมากนะฮะแกเคยน้ำหนักเยอะกว่านี้เยอะแกบอกว่าตอนที่แกลดน้ำหนักได้เนี่ยคือแกพยายามลดมาเหมือนกันนะแต่ว่าก่อนอันเนี้ยไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่แต่ทันทีที่แกยอมรับว่าเออมันก็ ก็นี่แหละก็หุ่นแบบนี้แหละนะฮะ ยอมรับ ตัวเองก่อนเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ย การลดน้ำหนักก็เลยกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วเกิดขึ้นจริงๆเลยอาจารย์ผอมมากนะฮะเหลือน่าจะน้ำหนักลดไปสิบกว่าโลแล้วมั้งนะฮะ ข้อที่เจ็ด I'm the sum of others people opinion about me แปลภาษาไทยก็คือว่าฉันฉันคือ ผลรวมของความคิดของผู้คน ทุกคนรอบๆเรานะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ แน่นอนว่าไม่ healthy เลยเพราะว่าเรากลายเป็นว่าชีวิตของเราถูกดำเนินโดยคนอื่น นะฮะ แล้วมันมีศัพท์คำหนึ่งก็คือว่า เอ่อการที่เราเอาความคิดเห็นของคนอื่นทั้งหมดมารวมกันเป็นภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันเรียกว่า meta perception นะฮะ เป็นสิ่งที่เราคิด ว่าคนอื่นมองเราแบบนี้ นะครับจริงๆเขามองยังไงเรา จริงๆเขามองไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่คือสิ่งที่เราคิด meta perception meta perception อันนี้เนี่ย เรามีได้นะแต่ถ้าเราเอามามันมันทั้งหมดมาเป็นตัวตนของเราทั้งหมดเนี่ยเราจะมีชีวิตที่ empty มากๆในนี้เขาบอกเลยว่า um, you go you go you are going to have a very empty life นะฮะ เขา พูด ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจบอกว่าให้อยู่คนเดียวแบบตั้งใจบ้างคืออยู่แบบเหงาๆนี่แหละลองดูว่าเป็นไงนะฮะ ให้ลองดูว่าตอนที่ ไม่มีใครอยู่รอบตัวคุณเนี่ยนะ คุณ คุณเป็นคนยังไง ลองถามตัวเองดู ตอนที่ไม่มีใครบอกว่าคุณต้องทำอะไร คุณอยากทำอะไร คุณเป็นคนยังไงลองถามตัวเองดู ตอนที่ไม่มีใครบอกว่าคุณน่าจะต้องการแบบนี้นี่คือสิ่งที่คุณน่าจะต้องทำคุณอยากทำอะไร ลองถามตัวเองดูจริงๆหลายคนยังไม่ยังไม่เคยทำแบบนี้เลยทั้งชีวิตก็มีผมเคยถามเพื่อนบางคนบอกว่าไม่เคยทำเลย ว่าชีวิตนี้เหมือนกับเหมือนจะมีการวางแผนมาให้หมดแล้วนะฮะ คุณลองถามตัวเองดูว่า เวลาไม่มีใครบอกคุณเลยอะว่าคุณต้องคุณต้องมีชีวิตยังไงคุณต้องทำยังไงคุณต้องอะไรแบบเนี้ย คุณอยากอยู่ยังไง จริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณอยากอยู่ยังไง ลองถามตัวเองดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำได้เลยวันนี้นะฮะเพราะของบางอย่างมีข้อจำกัดแต่ผมคิดว่ามันเป็นชุดความคิดที่น่าสนใจทีเดียวแล้วก็ไม่ได้บอกว่ามันถูกไปซะทั้งหมดด้วยนะมันก็เป็นความคิดเห็นของหนึ่งคนแต่ผมรู้สึกว่า เออมันน่าสนใจในในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยนะครับผมชวนให้ฟังอีกทีนึงนะครับข้อที่หนึ่ง Only so much good can come from my life because it's balanced out by the bad.
ชีวิตฉันมันก็ไม่น่าจะดีอะไรได้เยอะหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องแย่ๆตามมานะครับข้อที่สอง I can only earn a life I love by doing things I hate จะมีชีวิตที่อยากได้ต้องทำสิ่งที่ไม่ชอบ ข้อที่สาม I am responsible for any problem in my proximity ทุกปัญหาที่อยู่รอบตัวฉันทุกอย่างฉันรับผิดชอบหมด สี่ I cannot ask for an abundant life in world filled with so much suffering ชีวิตฉันจะมีความสุขมีความเติมเต็มไม่ได้หรอกเพราะว่าโลกเนี่ยมัน มันเต็มไปด้วยความเศร้านะฮะ ข้อที่ห้า relationships are hard and they are designed to be that way ความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ยากแล้วมันถูกออกแบบมาให้เป็นแบบนั้น ข้อที่หก I must be successful to be happy I must be beautiful to be loved เราต้องประสบความสำเร็จก่อนถึงจะมีความสุข เราต้องสวยหล่อก่อนถึงจะมีคนรักนะครับแล้วข้อที่เจ็ด I'm the sum of others people opinions about me เราเป็นผลรวมของความคิด ของคนอื่นที่มีกับเรา ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่าเรามีเจ็ดข้อนี้บ้างหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่ามีเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่อาจจะดึงคุณไว้ ไม่ให้ คุณได้ในชีวิตที่คุณอยากได้ ผมคิดว่าช่วงโควิดนี้เป็นช่วงที่ดีนะฮะในการที่จะทบทวนเรื่องอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเขย่าชีวิตเราหมดเลยตอนนี้นะฮะแล้วเราก็แล้วเราก็เริ่มเห็นแล้วจริงๆว่า เออสิ่งที่มันอยู่ในบทความอันนี้เนี่ยนะครับ มันมีมุมที่เกี่ยวกับเราเหมือนกัน ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะผมขออนุญาตทวนบทความชื่อบทความอีกทีหนึ่ง Seven Thought Patterns Holding You Back from the Life You Want นะครับใน Medium นะครับเข้าไปอ่านกันได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.